สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมา อ่านมังงะของจีนเรื่อง ทำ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 การหวนคืนของเซียนสวรรค์ โรงเรียนมัธยมปลาย อูโจ โรงเรียนอันดับหนึ่งของเมืองอูโจมณฑลฮั่นหยางประเทศจีน การสอบกลางภาคของปี3เทอมแรก ปี3ห้อง6เฮ้ย น้องเล็ก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรากำลังอยู่ระหว่างการเข้าสู่ดวงตาแห่งจักรวาล ในดินแดนต้องห้ามของเซียนกับน้องเล็ก ทำไมอยู่ๆมาโผล่ที่นี่ได้ล่ะ นี่น้องเล็กเสี่ยวซื่อตายเพราะปกป้องเรางั้นเหรอ เราอยู่ในห้องสอบ เฮ้ย นั่งลงสิวะ ยังสอบอยู่นะเว้ย แกหลับเพิ่งตื่นหรือไง เจ้ากัง นี่เรากลายเป็นเด็กมัธยมปี3งงกันนะห้อง ศิษย์น้อง ฮ่าฮ่านี่เฉินม่อมันฝันกลางวัน อย่างนั้นเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่าฉันว่าเขาต้องอ่านนิยายกำลังภายในมากไปแน่ๆ ถึงแม้ว่าพ่อแม่ของเรา จะพยายามจับคู่เรากับเขา อ้วงยูเอ๋อดาวโรงเรียน แต่คนหยิ่งยโสและเรียนหนังสือไม่ได้เรื่องอย่างเขา เทียบกับพี่หยวนหาวไม่ได้เลย คนแบบนี้ไม่คู่ควรกับอ้วงยูเอ๋อหรอก แกไม่มีค่าพอจะเป็นคู่แข่งกับฉัน เจิ้งหยวนหาวด้วยซ้ำ เจิ้งหยวนหาว เอาละพอได้แล้ว ทุกคนทำข้อสอบต่อไป ถ้ายังไม่อยู่แล้วก็ฉันจะให้พวกเธอออกจากข้อสอบทุกคนเลย เราจะทำให้ตกกันทุกคนเลย เฉินม่อ เธอไม่ได้รับอนุญาตให้หลับระหว่างสอบนะ เว้นแต่ว่าเธอไม่อยากจะประสบความสำเร็จก็เชิญ ยังไงก็อย่ารบกวนคนอื่นๆที่กำลังทำข้อสอบ ไม่อย่างนั้นครูคงต้องให้เธอออกจากห้องสอบเดี๋ยวนี้ นี่มันครูภาษาอังกฤษของชั้นปี3โรงเรียนนี้ เรายังไม่ตาย เรามาเกิดใหม่ นี่เรามาเกิดใหม่เป็นเด็กมัธยมปี3ในโรงเรียนสมัยที่เรายังเป็นวัยรุ่น พลังปราณกับพลังวิญญาณในตัวเรา ไม่ มันไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย มันไม่ใช่ภาพลวงตาด้วย เรามาเกิดใหม่จริงๆ ชาติที่แล้วเราเป็นคนรวย ที่ชีวิตต้องพังลงเพราะการสมคบคิดกันของตระกูลหวาน เราตัดสินใจฆ่าตัวตายแต่ได้รับการช่วยเหลือจากจักรพรรดิเซียนตรงหัว จนเข้าสู่เส้นทางของการเป็นเซียน เราออกมาท่องดูดวงดาวในจักรวาลกับน้องสาวคนเล็ก ความแข็งแกร่งคือทุกสิ่งและในชีวิตนี้เราจะไม่ให้เกิดเรื่องที่ต้องเสียใจอีก บางทีน้องของเราอาจจะมาเกิดบนโลกนี้เหมือนกันก็ได้ เราต้องรีบเพิ่มความแข็งแกร่ง โดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะได้ฟื้นคืนพลังปราณกลับมาและตามหาน้องสาว ฮ่าฮ่า นี่เฉินม่อ เธอจะยืนทำอะไรอยู่ได้ ถ้าเธอไม่อยากทำข้อสอบก็ออกไปซะ นั่นเป็นสิ่งที่ผมต้องการอยู่แล้ว นายแน่ใจนะว่าไม่อยากทำข้อสอบ นายเห็นแล้วใช่ไหมว่าเฉินม่อหยาบคายขนาดไหน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ตอนนี้เรามาเกิดใหม่แล้ว การสอบพวกนั้นเป็นแค่เรื่องเล็กๆเท่านั้น สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงให้เร็วที่สุด ระดับของเซียนแบ่งออกเป็น8ขั้น ขั้นรวบรวมปราณ ขั้นแก่นทองคำ ขั้นวิญญาณเริ่มต้น ขั้นเปลี่ยนแปลงพลังศักดิ์สิทธิ์ ขั้นเต่าล้อมรวม ขั้นสวรรค์ฟ้า ขั้นเหนือสวรรค์ ขั้นเซียนสูงสุด ชาติที่แล้วเราขึ้นไปถึงขั้นเปลี่ยนแปลงพลังศักดิ์สิทธิ์ และจากประสบการณ์ของเรา จากชาติที่แล้วการเรียนรู้ที่ดีนั้นคือไม่ใช่เร่งรีบฝึกฝนให้เร็วที่สุดแต่เป็นการวางรากฐานที่แน่นหนาและแข็งแรง เราต้องฝึกจิตให้สุดก่อน ถ้าเราต้องการจะสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งวิชาไหนเราควรที่จะเลือกใช้นะ มังกรซ่อนเร้น มันเป็นวิชาที่ดีที่สุดสำหรับผู้เริ่มต้น เพื่อเสริมสร้างรากฐานมันน่าจะเหมาะกับเราตอนนี้แล้ว เราจะเริ่มขั้นแรกด้วยการดูดซับปราณเข้าสู่ร่างกายของเรา ฮึบ ใช้เวลาแค่15 นาทีเราก็สามารถดูดซับพลังปราณเข้าร่างกายได้หมดแล้ว วิชามังกรซ่อนเร้นนี่มันเยี่ยมยอดมากจริงๆเลย เฉินม่อนายมาทำอะไรที่นี่ บางทีเฉินม่ออาจจะเก่งเกินไปเลยทำข้อสอบเสร็จเร็วก็ได้นะ <laughs> พี่หาวของเราฉลาดจริงๆ นั่นเจียงเหยาเธอมาจากตระกูลพ่อค้าที่มั่งคั่ง โดยพื้นฐานแล้วเธอเป็นคนจิตใจดี ชาติที่แล้วเธอมักจะอยู่กับเราเสมอแต่ในตอนนั้นเราไม่ได้สนใจ เฉินม่อฉันถามนายอยู่นะไม่ได้ยินเหรอ เหยาเหยา วันนี้เธอทำข้อสอบได้ไหม ทำไมเฉินม่อเมินอวงอยู่ และหันมาคุยกับเราแทนล่ะ มันก็พอได้อยู่นะ ถ้าเธอสอบติดท็อป10ฉันจะมอบของขวัญพิเศษให้เธอ จริงเหรอ ฉันจะพยายามทำให้เต็มที่เลย โอเคงั้นฉันไปก่อนนะอีก3 วันเจอกันใหม่ นายเหมือนฉัน ฉันคิดว่านายแค่แสร้งทำตัวเป็นใครที่ไม่ใช่ตัวนายเท่านั้นแหละตบตาฉันไม่ได้หรอก จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนแรก ถ้าทุกท่านชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนที่2